ส่งงานครับ Accord จี แปด นะฮะ เครื่อง สองจุดศูนย์ นะครับ มันเหมือนล้อ จี สิบ เลย อ่า อืมคันนี้จูนแก๊สนะฮะ ท่อเดิมนะครับ เป็นแก๊ส แอล พี จี ยี่ห้อ Energy Reform นะฮะ นี่นะครับ Energy Reform ตัดเข้าแก๊สครับ อ่ะ โอเค ก็ของเดิมเป็นระบบ โอ บี ดี ด้วยนะฮะ แต่ก็มาบางเลยนะครับ จัดการให้ใหม่นะฮะ จูนให้ใหม่ ไล่ตั้งแต่เดินเบา นะครับ เดินเบาตามขาคันเร่ง ตามโหลดที่ใช้งานจูนใหม่หมดเลยนะครับ ยกเลิกระบบ โอ บี ดี เลยนะฮะ ก็สามารถ เสียบเป็น โอ บี ดี เกต โอ บี ดี หน้าจอ ดูค่าดูอะไรได้ปกติทุกอย่างนะฮะ ผมยกเลิกระบบ โอ บี ดี ออกไปเลยนะครับ โอเค คันนี้จูนเสร็จแล้วนะฮะ เก็บค่าที่ดีที่สุดของรถคันนี้เรียบร้อยแล้วนะครับ อันนี้เป็นหน้าตารางจูนแก๊ส Energy Reform นะฮะ แนะนำนะครับ มันจูนได้ละเอียดนะครับ จูนได้ละเอียดสุดแล้วนะฮะ ตามที่ผมจูนมาทุกยี่ห้อนะฮะ ตามขาคันเร่งตามโหลดทุกอย่างเลย ยี่ห้อที่ฮิตๆกันอีกยี่ห้อหนึ่งก็ ไม่พูดดีกว่า <laughs> นะฮะ อ่ะ จูนโดยใช้ตัวนี้ครับ เอ เอฟ Wideband ตัวจับส่วนผสม น้ำมันกับอากาศนะครับ สายเบนซินสายแก๊สเวลาจูนรถต้องมีนะฮะ ถ้าไม่มีก็มโนจูนนะจ๊ะ จูนสดจูนถนนจริง ผมเป็นคนขับเป็นคนจูน ไม่ได้จูน ห้า นาที สิบ นาทีเสร็จ ไม่ได้มีแค่คอมพิวเตอร์เครื่องเดียวนะฮะ โอเค คันนี้ไม่ได้ remap นะฮะ อันนี้จูนแก๊สอย่างเดียว เดี๋ยวเรามาดู speed test กันว่าเป็นยังไง นะฮะ โอเค ตามสไตล์ Accord ฮะ รอบต่ำ สั่นนะฮะ มา เปิดแอร์เกียร์ดีนะครับ โหลดจริงทุกอย่างนะฮะ อันนี้วิ่งแก๊สนะจ๊ะ เป็นไง แก๊สก็ผิวเหมือนน้ำมันนะครับ แต่คันนี้ไม่แน่ใจว่า ใช้มานานหรือยัง ก็แนะนำให้เปลี่ยน กรองแก๊สกับกรองหม้อต้มนะฮะ เพราะว่าท้ายอ่ะ มันจ่ายมันจ่ายไม่ทันนะฮะ พยายามปรับช่วยแล้วนะครับ แต่ช่วงต้นช่วงอะไรพวกนี้ปกติทุกอย่างนะฮะ แล้วก็ ถ้าไปเปลี่ยนไม่ต้องให้เขาจูนใหม่นะฮะ ไม่ต้องให้เขาไปยุ่งกับกล่องเลยนะครับ เปลี่ยนแค่อุปกรณ์อย่างเดียวจบแล้วนะฮะ โอเค พีจูนจูนแก๊สคันละ สองพัน บาทนะครับ จูนแบบ real time แบบที่เห็นนะฮะ จูนวิ่งถนนจริงนะครับ จูนสดโดยใช้ตัวนี้นะครับ เอ เอฟ Wideband เป็นตัวช่วยจูนนะฮะ เป็นตัวเก็บค่า Data Log ทุกอย่างนะฮะ ไม่ได้จูนอยู่กับที่ไม่ได้เบิ้ลเครื่องไม่ได้อะไรนะฮะ อ่ะ แล้วก็พีจูนหน้าอูอยู่เสรีไทย เจ็ดสิบสาม นะครับ หน้าปากซอยรั้วสีน้ำเงินนะฮะ อีกที่คือลำลูกกาคลองเจ็ดนะครับ ที่คลองเจ็ดให้บริการจากงานจูน นะฮะ service maintenance ทั่วไปที่คลองเจ็ดผมไม่รับเลยนะครับ รวมถึงจูนนอกสถานที่นะฮะ บวกค่าเดินทาง แล้วก็ติดตามได้ทั้ง สี่ ช่องทางนะฮะ Facebook YouTube Google Map แล้วก็ TikTok นะครับ พิมพ์พีจูรีแบบ Honda นะฮะ แล้วก็สี่ช่องทางผมแนบเบอร์ไว้ครบหมดแล้วก็ add ไลน์ได้เลยนะครับ โอเคก็ส่งงานฮะ ขอบคุณครับ